สุภาษิตนะคะคำพังเพยนะคะ Redewendung วันนี้เราก็จะมาเรียนคำว่า Blut ist dicker als Wasser นะคะ Blut ist dicker als Wasser นะคะ Blut ก็หมายถึงเลือดนะคะ Dick ก็คือเข้มข้นความเข้มข้นความ แล้วก็ Wasser ก็คือน้ำนะคะ ก็คือเลือดกับน้ำนะคะ ก็ สุภาษิตคำนี้ก็หมายถึงว่าเลือดนะคะ ย่อมข้นกว่าน้ำนะคะ ก็เป็นคำเปรียบเทียบของ ถ้าเปรียบเทียบในส่วนครอบครัวก็คือยังไงนะคะ ระหว่างครอบครัวกับเครือญาติ น่าจะความสายใยความห่วงใยความผูกพันน่าจะเข้มข้นนะคะ มากกว่าคนรู้จักนะคะ หรือว่าเพื่อนที่ไม่ค่อยสนิท หรือว่าเราเป็นการเปรียบเทียบว่าบางครั้งการมีปัญหา ความ เวลาเราต้องการความช่วยเหลือนะคะ คนที่สามารถที่จะช่วยเราได้ก่อนก็คือครอบครัวหรือว่าในวงญาติเครือญาติของเรานะคะ มากกว่าที่เราจะไป ถามความช่วยเหลือกับเพื่อนๆหรือคนรู้จักนะคะ ซึ่งก็เป็นสุภาษิตดีๆนะคะ ในการเรียนภาษาเยอรมันจากประโยคนี้นะคะ Blut ist dicker als Wasser นะคะ เราก็สามารถจำได้ประโยคใหม่ๆศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็ได้คำศัพท์เพิ่มนะคะ โดยที่ เป็นคำพังเพยในส่วนที่เขาใช้เลยนะคะ ไม่ต้องไปปรับหรือดัดแปลงยังไงนะคะ ก็คือนี่ก็คือเป็นที่มาของสำนวนที่ว่า Blut ist dicker als Wasser นะคะ ก็คือ เลือดย่อมข้นกว่าน้ำนะคะ Tschüss, mach's gut.